มีอาการปวดตรงบริเวณของไอ้นี่ส้นเท้า ไม่ใช่ส้นฝ่าเท้าเนี่ยนะส้นตรงนี้หลังเท้าเลยคือตำแหน่งที่ยึดเกาะของเอ็นร้อยหวายอันนี้คือเอ็นร้อยหวายมานี่ถ้ามายึดเกาะตรงนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้เนี่ยเวลากดเนี่ยจะเจ็บเยอะนะซึ่งพวกนี้สัมพันธ์กับหนึ่งก็คือมันจะเกิดจากถุงน้ำมีการอักเสบเกิดขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูอัลตราซาวน์นะเนี่ยเราตรวจอัลตราซาวน์ที่บริเวณของไออันนี้คือกระดูก อันนี้คือเส้นเอ็นร้อยหวายอันนี้เอ็นร้อยหวายดำๆเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำที่มีการอักเสบนะนี่เราตัดตามแนวยาว แต่ถ้าเกิดเรามาดูแนวข้างด้านข้างนี้นะ นี่เห็นไหมอันนี้กระดูก อันนี้เอ็นร้อยหวายนะที่มาเกาะกระดูกเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นถุงน้ำที่เกิดการอักเสบเนี่ยเห็นไหม พอเรากดไปเนี่ยถุงน้ำหายไป เนี่ยตรงนี้เป็นถุงน้ำที่อักเสบนะทำให้เจ็บเยอะนะฮะนะ พวกนี้มักจะมีความสัมพันธ์กับหนึ่งก็คือโรคเกาต์ สองคือน้ำหนักเยอะ นะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องไปเช็คว่ามีเกาต์ด้วยหรือเปล่า อันนี้หนึ่งอันนี้สองก็คือถ้าเกิดน้ำหนักเยอะต้องไปลดน้ำหนักด้วยนะครับเนาะถ้าตำแหน่งนี้เวลาเราฉีดยาเนี่ยเราจะใช้ยาลดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เนาะในการฉีดเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ฉีดยานิดนึงนะ เข็มมาจากซ้ายมือนิดเดียว เนี่ยเข็มเข้ามาแล้ว ในตำแหน่งนี้ที่ฉีดยาเนี่ยเราฉีดเข้าไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะฉีดเข้าตรงถุงน้ำ ที่เกิดการอักเสบนะฮะเรียบร้อย